สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมจะมาเกี่ยวหญ้า เลี้ยงวัว ข้างมะเขือเทศพี่น้องเนี่ย ข้างๆอันข้างมะเขือเทศเนี่ย มดแมลงพี่น้องอาศัยอยู่เยอะแยะ มันอาศัยอยู่ป่าหญ้าเนี่ย เอาออกซะให้หมด ฮ้อนๆพี่น้อง ขนาดยามแรงเลยนี่ มันเป็นเกี่ยวเลยพี่น้องเลยเอาเกี่ยวเกาะเอา เกาะแล้วก็ดึงเอาเลย ดึงเอาเลย นี่สิยัดใส่กระสอบซะก็ มะเขือเทศนี่ เอาเชือกตึงเอาด้านนี่พี่น้อง กำลังติดลูกดกมากๆเลย ยังตึงบ่ทันเบิด เชือกเบิดก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาตึงใหม่ เชือกมาตึงรัด ด้านขวา ด้านขวาของค้างมะเขือเทศ ทางก้นผัดเต้วแนวพี่น้อง <laughs> สงสัยเวิร์ดแหง เวิร์ดแหงหยัดกระสอบ พาชมมะเขือเทศก่อนนี่ไง ลูกดกมากเลย ด้านนี้ยังไม่ได้เอาเชือกมามัดพี่น้อง เดี๋ยวมือใหม่ก่อนมันค้ำแล้วมัน กำลังติดลูกดกเลยพี่น้อง สวยๆงามๆ พี่น้อง กระสอบหญ้าเอาไว้ให้งัวกินยามแลง หลังจากเอาเข้ามาจากทุ่งนาพี่น้อง ยามบ่ายไทเฮือนเพิ่นไปเลี้ยง อยู่ทุ่งนา ค่ำกลับมากินหญ้าอยู่สวน ตะไคร้พี่น้อง นี่เพิ่ง กำลังออกราก หกมื้ออะไรนี่ หกวันแล้ว กำลังเริ่มแทงรากอ่อนออก เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้อง ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม SKM เกษตรแฟมิลี่นะพี่น้อง สุขสบายดีสุขผู้สุขคน สวัสดีค่ะ อ่าที่ แสดงว่าหมักขนาดยานี่
อืมหลายมันให้ปล่อย